เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์ดรบุญญานุช เฉวียงหงส์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารจัดการ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นำคณะผู้บริหาร คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย คณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ชมรมผู้อาวุโสเทพสตรี คณาจารย์และบุคลากร ร่วมงานประเพณีวันสงกรานต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำบุญกลางบ้านสืบสานประเพณีสงกรานต์ โดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีเป็นพิธีสักการะ และสรงน้ำพระศรีศากยทศพล มงคลเทพสตรีลีลา พระพุทธปล่องมณีมงคลสถิตเทพสตรี และท้าวมหาพรหมวิทยาพัฒน์ ณ บริเวณลานธรรม จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาเก้านาที ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้นสี่ อาคารรัตนเทพสตรี พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปรับทักษิณานุปทานอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บุคลากรผู้ล่วงลับพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารปิ่นโตและถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ โดยมหาวิทยาลัยได้รับความเมตตาจากพระครูพิทักษ์ปริยัติกิจ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี เจ้าอาวาสวัดตะลุง ให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โอกาสนี้รองศาสตราจารย์ดรกวีสิริโภคาภิรมย์ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้กล่าวอำนวยอวยพรเนื่องในโอกาสประเพณีวันสงกรานต์แก่ผู้ร่วมงานจากนั้นอาจารย์ดรบุญญานุช เฉวียงหงส์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารจัดการ นำคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร และแขกผู้มีเกียรติร่วมสรงน้ำพระพุทธรูป และรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ สร้างความเป็นสิริมงคลอันเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ไทยอย่างมีความสุข